งานปั้นช้างค่ะ งานปั้น ร้านปั้นหนองเม็กค่ะ เป็นงานปั้นมือ ปั้นปูน ปั้นกันสดๆ ค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ เป็นงานปั้นมือค่ะ อันนี้เป็นช้างพระเวส ช้างทรงเครื่องค่ะ เฮาก็จะได้ตกแต่งให้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ต้องมีการติดลาย ติดประดับตกแต่งตามตัวช้างนำเนาะค่ะ งานปั้นช้างค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ล่ะ เป็นงานปั้นมือค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ ปั้นกันสดๆ เลยค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อค่ะ ปั้นมือค่ะ งานปั้นมือปั้นปูน งานก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ร้านปั้นหนองเม็กก็จะมีงานปั้นประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮาก็ปั้นทุกอย่างล่ะค่ะ อันนี้คืองานปั้นช้างค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ก็จะเป็นช้างเผือก ช้างทรงเครื่อง เป็นช้างพระเวสสันดรค่ะ เฮาก็จะมีการตกแต่งลวดลายค่ะ ติดลายตามตัวช้างนำล่ะค่ะ ปกติช้างเพิ่นก็จะปั้นก็จะเป็นสีดำ เฮาก็ปั้นนี่ก็จะตกแต่งลวดลายพร้อมละค่ะ งานปั้นช้าง งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ เป็นงานปั้นมือ ปั้นปูน ปั้นกันสดๆ ล่ะค่ะ งานปั้นช้าง งานปั้นหนองเม็กค่ะ งานปั้นช้างค่ะ เป็นงานปั้นมือ ปั้นปูน ปั้นกันสดๆ ล่ะค่ะ งานปั้นช้าง เป็นงานปั้นมือค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ สององค์นี่คือปั้นพร้อมกัน แต่เป็นงานปั้นมือค่ะ ปั้นขึ้นมาพร้อมกันสององค์ หน้าตาก็คล้ายๆ กันค่ะ สัดส่วนคือทอกันแล้วค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ เป็นงานปั้นมือ ปั้นกันสดๆ เลยค่ะ งานปั้นช้าง ร้านปั้นหนองเม็กค่ะ เฮาก็ปั้นมือกันแบบสดๆ เลยค่ะ บ่ได้ใส่บล็อกหล่อบล็อกพิมพ์ค่ะ การติดลาย เฮาก็จะมีการติดลายตกแต่งตามตัวช้างล่ะค่ะ เป็นช้างพระเวส ช้างทรงเครื่องค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ งานปั้นช้าง สวยงามค่ะ ขนาดแล้วแต่ผู้ว่าจ้างล่ะค่ะ คือเฮาบ่ได้กำหนดตายตัว อยากได้ขนาดไหนสั่งมา ทางร้านก็จัดให้ค่ะ งานปั้นช้างค่ะ งานปั้นร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมร้านปั้นหนองเม็กค่ะ ขอบคุณค่ะ